คุยคุณโตก่อน <laughs> เรื่องผมเยอะมากเลย การเงินของคุณโตใครที่เกิดวันที่ สิบสาม เดือน เก้า สองห้าหนึ่งสาม นะครับ คนเกิดปี สองห้าหนึ่งสาม ปีจอ คนเกิดปีจอจำไว้นะ นิสัยเป็นคนที่รักใครรักจริงนะครับ แล้วก็นิสัยก็บอกปีจอสัญลักษณ์ก็คือสุนัขหรือหมานี่แหละนะ จุดเด่นของสุนัขคือเป็นคนที่มีนายนายเดียว เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ปีจอเนี่ยเวลารักใครโอ้โหจะรักโคตรรักเลยนะ แล้วทุ่มเทให้เกินร้อยเกินพันเกินหมื่นด้วยนะครับ คนที่เกิดปีจอ และถ้าเขาทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจหรือหักอกเนี่ย คุณก็ยังรักเขาอยู่นะ เออ ปากอาจจะบอกไม่รักหรือเกลียดแล้ว แต่ใจก็ยังรักเลยนะ นี่ เพราะฉะนั้นคนเกิดปีจอนี่ ใครเอาเป็นแฟนนี่ โอ้โห จะแบบดีมากๆเลย แต่ถามเรื่องการเงินนะครับ เนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นใครที่ดูดวงแล้วไม่ได้ส่งมา หรือว่าไม่ได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาดูดวงนะ เกิดปีต่างๆ หรือเกิดวันต่างๆ ผมก็จะมีเคล็ดและมีเกร็ด แล้วก็ทายดวงรวมๆให้คุณด้วยนะครับ คุณโตถามเรื่องการเงินนะครับ ดาวการเงินของคุณโตคือดาวอังคารนะครับ อังคารมันเป็นเทพแห่งสงคราม ใครมีดาวการเงินเป็นดาวอังคาร ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยหาเงินโอ้โหโคตรยากเลยนะ กว่าจะได้มาโอ้โหโคตรเหนื่อยเลย เออ เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณโตเป็นคนที่ กว่าจะได้มาทุกบาทนี่เงินฟลุกๆไม่มีหรอกนะ โชคลาภฟลุกๆไม่ค่อยมีหรอกนะ เพราะฉะนั้นการเงินในช่วงปีนี้ยังไม่ดีนะครับ ดาวพฤหัสโคจรอยู่ในเรือนอริแปลว่าหัวหน้าผู้หลักผู้ใหญ่จะทำให้คุณเครียดมาหนึ่งปีแล้ว การงานคิดอยากทำอะไรไม่ค่อยได้หรือไม่ค่อยได้ตามที่ต้องการเลย จะเริ่มดีขึ้นตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำไว้นะครับคุณโต พฤษภาห้าสี่ถึงนะครับ มิถุนาห้าห้า หนึ่งปีนี้เป็นปีที่ดีที่สุดในรอบ สิบ ปีของคุณโตเลยนะครับ การเงินจะดีขึ้นในช่วงปีนั้นครับนะต่อมาต่อมาคุณแพรนะครับ คุณแพร เกิดวันที่ สิบสอง เดือน เจ็ด สองห้าศูนย์หก นะครับ ช่วงเวลา หกโมงสิบห้า นะครับ หกโมงเช้าก็อีก สิบห้า นาทีนะครับ ตอนเช้าถามเรื่องหน้าที่การงาน คนหนองคายแต่ทำงาน นะอยู่ที่ลพบุรีนะครับ อืม เป็นคนหนองคายนะ เพราะฉะนั้นต้องรู้เนี่ยที่ไหนเนี่ยข้างหลังผมเนี่ยนะ มีเสืออยู่หนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ที่ไหนนะ อืม ตอบกันให้ได้ แหม มันง่ายมากเลยนะ คุณแพรครับ ถามเรื่องของงานดวงชะตาของคุณแพรเนี่ย ดาวการงานตอนนี้ดาวการงานอยู่ในเรือนการเงิน แปลว่าหนึ่งทำงานต้องทำธุรกิจส่วนตัวจะดีที่สุดนะครับ จะค้าขายยิ่งดีนะครับ และคุณแพรเป็นคนที่ ปากกับปากกับใจตรงกัน คิดอะไรก็พูดอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเป็นคนที่เวลาอยู่ใกล้ใคร พูดตรงๆแล้วพอพูดบางประโยคนี่วงแตกเลยนะอ่าเป็นคนที่พูดจาทั้งเชื่อดเฉือนคนได้เก่งหรือจะพูดจาทำให้คนแบบแหมยิ้มแป้นหลงแบบในคำพูดได้โน้มน้าวจิตใจคนเก่งเป็นคนที่ปากดีนะครับนะไม่ใช่เธอเป็นคนปากดีแบบประเภทด้านลบไม่ใช่นะเป็นคนที่ปากที่ทำให้หาเงินหาทองได้เพราะฉะนั้นการงานจะมาจากปากนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นสื่อให้เห็นว่าดวงคุณแพรเนี่ยนะ หนึ่งเป็นนายหน้าดีสองทำงานค้าขายดีแล้วก็สามนะครับหน้าที่การงานในช่วงปีนี้จะเริ่มดีขึ้นปีหน้ามีเกณฑ์การได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งงานขยายขึ้นการเงินก็จะดีขึ้นนะครับปีหน้าดีกว่าปีนี้อีกนะครับคุณแพรนะ ต่อมาคุณอะไรเนี่ย คุณพรวันนะครับคุณพรวันเออชื่อแปลกนะพรวันหรือไพวันนะครับ ใครก็ได้ที่เกิดวันที่ยี่สิบสามนะครับเดือนพฤษภาสองห้าหนึ่งสองนะครับนะปีละกาด้วยนะคนเกิดปีไก่ คนเกิดปีไก่เนี่ยเป็นคนที่ จู้จี้จุกจิกเป็นไก่มันจิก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 ไปเรื่อยนะคนเกิดปีไก่จำไว้นะครับแต่ว่าเป็นคนที่ละเอียดนี่ไก่มันมองเห็นเห็นไหมเวลาไก่นี่มัน เห็นพวกเออเม็ดข้าวเล็กๆนะมันเห็นได้ไงกันไม่รู้นะมันก็จิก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 ไปเรื่อยเพราะฉะนั้นคนเกิดปีไก่เนี่ยเป็นคนที่ละเอียดทำงานอะไรก็ตามเห็นจุดผิดหรือว่าจุดบกพร่องหรือเห็นปัญหาได้เร็วกว่าคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นเหมาะแก่การทำงานพวกประเภทบัญชีนะครับเหมาะแก่การทำงานพวกตัวเลขทั้งหลายแล้วก็เหมาะแก่การทำงานที่ไปพวกงานซ่อมงานแก้ไขนะครับใครที่เป็นหัวหน้าแล้วต้องการจะหาลูกน้องอยู่แผนกบัญชีเนี่ยหรือว่าหาลูกน้องที่ทำงานละเอียดเนี่ยโอ้โหคนเกิดปีไก่ดีมากๆเลยนะครับนี่ เพราะฉะนั้น คุณพรวันหรือไพวันเนี่ยนะครับมาจากสระบุรีอีกแล้วนี่โอ้โหสระบุรียิงทุกจังหวัดไปหกศูนย์แล้วนะเพราะฉะนั้นจังหวัดอื่นส่งมานะครับ อ๋อคุณแพรนี่กทมนะครับ อามาคุยกันต่อเรื่องการงานช่วงนี้ดวงชะตาดาวการงานดาวพฤหัสเล็งดาวพฤหัสเดิมแปลว่าการงานเริ่มดีขึ้นช่วงเดือนธันวามกรานี้จะมีข่าวดีเรื่องงานนะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำงานขยันเต็มที่ได้เลยครับกำลังจะเห็นผลดีในช่วง สิ้นปีนี้นะครับ ประมาณช่วงเดือนธันวา ดีมากๆเลยครับแล้วก็ที่สำคัญคือการเงินก็จะดีด้วยนะครับแต่ต้องระมัดระวังพวกนินทานะคุณเป็นคนที่เวลาทำงานหรืออยู่ใกล้ใครเนี่ยคนเขาจะหมั่นไส้ไม่ใช่คุณเป็นคนไม่ดีนะเพียงแต่ว่า คุณเป็นคนที่เวลาทำงานแล้วจะเด่นแล้วก็จริงจังกับงานคนเขาขี้เกียจกันเยอะคุณอยู่คนใกล้คนขี้เกียจเพราะฉะนั้น คนขี้เกียจก็จะหมั่นไส้คุณไงนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปสนใจมากก็ก้มหน้าก้มตาทำงานไปใช้ผลงานแทนปากในการทำงานนะครับ อย่าลืมการส่ง เอส เอ็ม เอส นะครับโดยการใครอยากดูดวงก็พิมพ์เนี่ยพิมพ์เหมือนคุณจักรพงศ์เนี่ยนะชื่อนะครับวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดนี่ตามหน้าจอเวลาเกิดด้วยยิ่งดีนะครับแล้วก็เรื่องที่อยากทราบหนึ่งเรื่องและที่สำคัญคือจังหวัดจังหวัดที่ส่งเข้ามานะผมอยากรู้ว่าส่งมาจากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับอืม แล้วใครอยากรู้ใครตอบถูกข้างหลังก็ รู้ว่าที่ไหนก็ตอบกันมานะครับ คราวนี้มาคุณคุณบัณฑิตนี่คุณบัณฑิตเกิดวันที่สามนะครับสามเดือนเก้านะครับ ปีสองห้าหนึ่งหกนี่ช่วงเวลาเกิดโอเคได้แล้วมาจากจังหวัดไหนไม่ได้บอกนะครับ อยากรู้จังหวัดจริงๆผมอยากรู้ว่ามาจากจังหวัดไหนกันบ้างนะครับน้ำท่วม เดี๋ยวช่วงหน้าผมจะบอกนะว่าน้ำจะท่วมมากกว่านี้หรือว่าจะลดลงแล้วนะครับ ในการดูดวงเมือง คุณบัณฑิตนะครับเกิดปีฉลูนะคนเกิดปีฉลูเป็นคนที่อดทนแล้วก็เป็นคนที่เก่งแล้วก็เป็นคนที่ดื้อนะครับอืมแล้วก็เป็นคนที่อดทนอดกลั้นสูงมากกว่าหลายๆราศีนะครับเพราะฉะนั้นใครมีแฟนเป็นคนราศีเป็นคนฉลูในปีฉลูเนี่ยนะ เวลาพูดอะไรไปโอ้โหเขาจะทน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 มากๆเลยนะส่วนใครที่เกิดราศีเกิดเอ้เกิดปีฉลูเนี่ยนะก็จะเป็นคนที่รับหรือว่าต้องคอยแบกภาระคนรอบข้างอยู่เสมอนะครับเพราะฉะนั้นคุณบัณฑิตไม่ได้ถามเรื่องอะไรเนี่ย ถามว่าจะได้อยู่ด้วยกันไหมออกกับแฟนที่ชื่อคุณกาญจนานะบอกมาด้วยนะ <laughs> เอออ่ะ บอกชื่อหมดแล้วนะ เออจริงๆเนี่ยคุณไม่ต้องบอกชื่อแฟนด้วยก็ได้นะเดี๋ยวเขารู้หมดนะคุณนี่แฟนเกิดปีมะแม่เนี่ยนะคุณบัณฑิตกับคุณเมื่อกี้เนี่ยนะครับคุณแฟนคุณนะ ถามว่าจะได้อยู่ด้วยกันไหมนะครับ ดวงชะตานี้ในช่วงปีนี้นะครับโอ้ปีนี้ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแน่นอนปีหน้าปีหน้าดาวความรักนี่นะอืมดวงชะตาดาวความรักของคุณบัณฑิตนะครับ กับคุณกาญจนาเนี่ยนะเออพื้นดวงชะตานี้สามารถอยู่ด้วยกันได้แต่ปีนี้และปีหน้าปีหน้าต้องช่วงกลางปีไปแล้วนะครับช่วงครึ่งปีแรกก็ยังไม่ได้อยู่ด้วยกันแต่มีเหตุมีเหตุดวงชะตาที่ต้องระมัดระวังดีๆนะครับเรื่องของผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะครับผู้ใหญ่ของบ้านคุณและของบ้านแฟนนะครับเพราะฉะนั้นคุณจะพิชิตใจแฟนคุณเนี่ยอ่าเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูวัวนะจากคุณหน่อย โอเคถูกต้องนะครับปัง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 นะแต่คุณหน่อยก็ดันไม่ได้ส่งวันเดือนปีเกิดมาเพราะว่าคุณหน่อยเขาเสียสละไงคุณหน่อยเป็นคนดีนะครับเสียสละไม่ดูดวงตัวเองนะเพราะฉะนั้นโอ้ขอบคุณคุณหน่อยนะครับ ต่อมาเพราะฉะนั้นคุณบัณฑิตครับ ถ้าคุณจะอยู่ร่วมกันกับแฟนคุณคุณต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าคุณรักเขาจริงจากการที่รักให้เห็นโดยที่ให้ญาติพี่น้องหรือพ่อแม่นะครับของแฟนคุณเห็นให้ได้นะครับเพราะฉะนั้นแปลว่าคุณจะพิชิตใจหรือจะอยู่ด้วยกันเนี่ยเงื่อนไขไม่ได้อยู่ด้วยกันสองคนหรือว่าไม่เงื่อนไขไม่ได้อยู่ที่คนสองคนแล้วมันอยู่ที่ครอบครัวของแฟนคุณนะครับที่จะยินยอมหรือว่ายอมรับตัวคุณมากแค่ไหนโดยการพิสูจน์ให้เห็นความมั่นคงและให้เห็นอนาคตนะครับว่าอนาคตคุณเนี่ยต่อไปหน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรหรือคุณวางอนาคตหรือวาดอนาคตไว้แบบไหนและพิสูจน์ให้ พ่อแม่ของแฟนคุณเห็นให้ได้จึงจะได้อยู่ด้วยกันนะครับนี่ อามาต่อต่อเอ๊ะบอกว่าช่วงนี้เวลาหมดเพราะฉะนั้นช่วงหน้าช่วงหน้านะเวลาช่วงนี้หมดเวลาช่วงหน้ายังอยู่อีกเยอะเลยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราพักสักครู่นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันช่วงหน้านะครับช่วงนี้เราจะใครจะไปเข้าห้องน้ำอะไรสักแป๊บหนึ่งได้นะครับแล้ว เดี๋ยวมาเจอกันนะอย่าผิดนัดนะครับพักสักครู่ครับ
คนพยากรณ์ ทัวร์ไหว้พระล้างทุกข์ล้างโศกเติมบุญเสริมชะตาชีวิตณเมืองประวัติศาสตร์สุพรรณบุรีกับผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์ร่วมถวายสังฆทานเพื่อปรับแก้ดวงชะตาเสริมชะตาชีวิต เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตมากยิ่งขึ้นทั้งเรื่องการงานการเงินความรักหรือสุขภาพเรื่องต่างๆนานาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิต โทรมาได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ด ผมอาจารย์ณัฐนรรัตน์จะนำสวดอธิษฐานจิตทุกวัด เคยไหมไปดูดวงมาก็หลายที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างบางคนก็อยากรู้ดวงตัวเองเพื่อจะได้รู้จังหวะชีวิตว่าเมื่อไหร่ชีวิตมันจะดีขึ้นสักทีเมื่อไหร่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตนสักทีจากนี้ไปไม่ต้องถามใครแล้วล่ะเพราะผมจะเปิดสอนวิชาโหราศาสตร์ไทยแบบเจาะลึกเรียนเพื่อหาคำตอบได้ด้วยตัวของคุณเองไม่ต้องมีความรู้พื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้เพราะผมจะสอนวิธีรัดเพื่อนำไปใช้งานในทันทีกับผมณัฐนรรัตน์คนพยากรณ์ปีนี้จะสอนเพียงรุ่นเดียวรับจำนวนจำกัดโทรมาได้ที่ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า ห้า สอง หนึ่ง สาม แปด เจ็ด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
คุณผู้ชมคะเห็นข้อแตกต่างหรือเปล่าคะดูดูวันนี้นนนี่เธอแบบว่าสวยเซ็กซี่ผิดปกตินะ
อ่ะ
ดูดีขึ้นเยอะเลยอะ
ดูดีขึ้นเยอะเลยใช่ไหมอยากจะรู้
โอ้